ลาบงัวพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับผม สวัสดีครับ ลมวอยๆพี่น้อง ลมวอยๆลมวอยๆมากินลาบงัวครับผม ลาบงัวน้ำกันแซ่บๆครับผม บักพริก ผักคุณนะ หน่อไม้ หน่อไม้ถุง กินลาบงัว อืม ลาบแกนๆครับผม กินอยู่ในป่าในเขาคือเก่าแหละครับผม อืม อืม ครับ อืม แซ่บ บ่ได้กินมาสามปีแล้ว ใช่ว่าป่ะ อืม สามปีแล้วท่าน อืม ใกล้มือแล้วใกล้มือทอดกฐินแล้ว มือเขาเจ้ากำลัง
กางเต็นท์
กำลังจัดงาน
กล้องกดกล้อง
กดมือ อืมกดดู แล้วมือก็กินข้าวจนอิ่ม ลืมกดกล้อง <laughs> มื้อนี้ก็สิยัดไส้กรอก จักหน่อยก็สิไปเอาปลา ไปบ้านก็ยัดไส้กรอก มื้ออื่นสิขาย กฐินมื้อใดก็ ห้าหก
ห้าหก มื้ออื่น มื้อ มื้ออื่น มื้ออื่นหรือวันจันทร์เพิ่นสิไปรับกฐินอันนั้น
อืม
กฐินพระราชทานเพิ่นว่า เดี๋ยว
วันนี้เขาก็หยุด หยุดทอดกฐินหยุดเอาบุญนำเพิ่น
เอาบุญนำเพิ่น
ครับผม
เอาบุญด้วยเนาะพี่น้อง บุญบ้านเจ้าของ อืม อืม เบิ่งหนัง
เบิ่งหนัง หนังกลางแปลง
คนบอกมันหยัง
มีหนังกลางแปลง
สอดแจ้ง
เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศ หนังกลางแปลงพี่น้อง แบบยุคเอ่อ ตอน ย้อนยุคแบบ เฮาเป็นเด็กน้อยนะ
สมัยแต่กี้เนาะ ผัดหมี่ตำส้ม
ส่วนมากหนังกลางแปลงบ่มีคน พวกวัยรุ่นเขาเจ้าบ่ไปเบิ่งดอก
บ่คือเขา
อืมเพราะว่า หนังส่วนมากเขาเจ้าก็เบิ่งในมือถือแหม
เห็นบ่ ถ้าหน้าหนาวบ้านข้อยลมโลด
อืมลมแรง สาเหตุที่ปลูกต้นไม้ไว้ไว้อ้อมบ้านก็คือ มันกันลมดี
เดี๋ยวเอาดิน เจ้าก็สิปลูกทางพู้น
อืม
ให้มันขึ้นร่มจั่งซี้แหม มีร่มรื่น
อืมตอนใหญ่ครับ ได้ลืมสับบ่ <laughs> อืม ลืมเห็นผัก ผักอันนี้ผมมักมักนะกินกับลาบ
กล้ากิน ลองต้องมาใน
อืม ว่าให้เจ้าเด้อ อืม ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่มอบ มาไล่น้ำใจให้นักร้อง ขอบคุณหลายๆครับผม
ฝ่ายชายฝ่ายหญิง
น้องปลายใต้ซึ่งหมอลำปลายยิ่งซึ่งหมอลำปลายใต้ครับผม ขอบคุณอย่างสูงครับผม ที่มอบ ดอกไม้เฮ้ยน้ำน้ำใจให้เนาะ ให้รูปเนาะ ขอบคุณครับ นานี่นากฐินนาหมอลำนา นางานบุญ พี่น้องท่านใดอยาก บ่มีพวงมาลัย ให้หมอลำก็สั่ง หน่อไม้ถุงเข้าไปให้หมอลำศิลปินที่ท่านชื่นชอบได้เด้อ เอา อีหลีเด้อแม่ เนาะ คอยเห็น คอยเห็นกล้องห้วยไร่ เปิ้นมาซุ่มหลาดเขาจะเอานี่ให้เพิ่นเด้อ
บอก
อืม
เอาแนวกินดิ
เออ ลางเที่ยก็กล้วยเป็นหวีพุ่นบักพร้าวพุ่น
เนี่ย
เออ เอากล้วยเอาของเอานั่นให้พุ่น อืมแซ่บปลากระป๋องก็มีอะ จักหน่อยสิได้ดังไฟสิง เนี่ยพอ
หนาว
อืมข้อยเฮ็ดอันนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวข้อยยกอันนี้ออก แล้วเดี๋ยวหม้องก่อไฟ ดังไฟผิงยามมื้อเช้า
มันนั่งข่อยเลยตายเลยบ่
อิหยัง มันบ่ตายมันบ่งามว่ะ
มันบ่ขึ้นมันมันหยอมันวะ
จักแหล้ว มันพันธุ์บ่งาม ก็มันต้องกระปลูก ถ้าไก่บ่เคลียร์กระถางงาม อยู่ในกระถางหน่อยงาม กระถางไก่เกลือ ไก่เกลือกินแมง ยามมื้อเช้า
แบบ
เริ่มกิน เป็นพระต้องกินทุกอย่างนะเดี๋ยวเขาอย่างน้ำมาถวาย
อยากได้หน่อไม้สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ถุงหน่อย ถุงไซส์มินิน่ารักน่ารัก
อืม อืมเขียนออกแล้ว
ได้หลาย
เต็มหมอเนี่ยเออเจ้า
อืม
อืม กินเหมือนเฮี้ยนถุงหน่อยๆเจ้าอย่าดูถูกได้กองเขาหน่อยค่ะแม่ตายได้เจ้า อืมกองหน่อยๆครับเขียนออกแล้วเต็มหมอเนี่ย เดี๋ยวสิหาว่าเออมันสิได้หลายปานไหนหวายเขียนออกแล้วอู้ใส่น้ำยานางซุปปะนี่ กินเหมือนเฮี้ยน เนี่ย ถ้าไม่กินเบิดบ้านกับบ่ก็อิ่ม ฮะ เขาจะหามาคุย
ก็คุยนั่นเนาะ
แซ่บ
ไปพี่น้องจ๋า
ซอยซื้อได้ครับผม
มีถุงน้อยถุงใหญ่พี่น้องถ้าพี่น้องสนใจกะ
อืม ถุงกับบ่แพงหรอกพี่น้องถุงสามสิบบาทสี่สิบบาท
จ้ะ
เนาะ
ไปก่อนจ้าพี่น้องจ้า
อุดหนุนผู้เฒ่า อุดหนุนผู้เฒ่า
แมน
ผู้เฒ่า ให้ผู้เฒ่ามีรายได้ครับผมจะหน่อยกะ
เอาน้ำแม่มาขาย
เอ่อแม่
มาขายให้เรา
แม่ฝากมามาขายให้เราครับผมแม่แพรว่า มาขายช่วยเราแม่ กะ ขายได้พุ่นละลูกจังฝากเงินไปให้บ่ได้ออกเงินก่อนเด้ อืมถ้าลูกขายได้ลูกจังเอาเงินไปให้เด้อเออ บ่ยากหรอก อืม
มันหลายหน่อไม้พี่น้องจ้าไปไปก่อนได้อจ้าพี่น้องเด้อฝากซอยอุดหนุนแหน่เด้อจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
อืม